สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาให้อาหารปลาแล้วครับทุกคนไปแล้วครับ นี่ครับเป็นปลานะ เป็นปลาแรดเผือกนะครับ ทุกคนดู สวยไหมครับ เป็นปลาแรดเผือกนะ เป็นปลาแรดเผือกนะครับทุกคน ผมจะมาให้อาหารปลา เป็นปลานี่ก่อนดีกว่านะฮะปลาสอดนะ เป็นพวกปลาสอดนะครับทุกคน คนดูนะครับนี่เป็นพวกปลาสอดนะทุกคนนะ เป็นพวกปลาสอด ปลาบอลลูน ปลาหางนกยูงนะครับ รวมอยู่นี้3ชนิดเลยนะทุกคนนะ ให้อาหารปลาครับทุกคน มาขึ้นมากินแล้ว เรามากินทุกคน เรามากินแล้วครับทุกคน นี่มากินแล้ว คนดูมันแรงไหมครับทุกคน มันแรงไหมมันแรงมากเลยนะครับทุกคน สวยมากเลย ตัวที่แถวบ้านนะทุกคนนะ เป็นหิน สวยดีก็เลยเก็บมานะ พ่อเก็บมานะทุกคน กินดีครับทุกคน กินดี แล้วบ่อต่อไปนะครับ บ่อนี้เป็นปลาตะเพียนเผือกนะครับทุกคน ปลาตะเพียนเผือกจะให้เป็นอาหารเม็ดใหญ่เลยนะทุกคน สักครู่นะ ไม่ต้อง เดี๋ยวค่อยคลิปอื่นดีกว่าคลิปนี้ นี่นะครับทุกคน เป็นปลาตะเพียนเผือกนะครับทุกคน มันจะไม่ค่อยกินเวลาผมขึ้นมานะ น้ำก็เริ่มขุ่นแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมต้อง อาทิตย์นี้นะครับผมต้อง ล้างบ่อนะทุกคน มา อันนี้เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับทุกคน ปลาและเผือกนะครับทุกคนนะ นี่ นี่โฟกัสแล้วก็แพ้โฟกัสปะ นี่มากินแล้ว ไงทุกคนกินดีไหม แตะโดนด้วยไม่เชื่อนะครับทุกคนตัวนี้เชื่อนะ ก็เป็นปลาและเพื่อนผมเลี้ยงมาเป็นปีนะตัวนี้นะเลี้ยงจากตัวละตีดเดียวเลยครับทุกคนนี่นะ จากตัวกระตีดเดียวจริงๆนะครับทุกคนตอนนี้ก็ ตัวใหญ่แล้วนะครับทุกคนก็ ใช้ได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีนะขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ สวัสดีครับ